เบลล่าราณีก่อนเข้าวงการ เปิดชีวิตก่อนเข้าวงการเบลล่าราณีเคยเป็นสาวเสิร์ฟ หาทุนส่งตัวเองเรียนหนังสือ กลายเป็นที่สนใจของเหล่า FC เป็นอย่างมาก หลังจากที่ได้มีรูปภาพของนางเอกซุปตาขวัญใจแฟนๆละครมากมาย อย่างเบลล่าราณีก่อนที่จะเข้าวงการบันเทิง ซึ่งรูปนี้ก็เป็นตอนที่สาวเบลล่ากำลังทำหน้าที่เป็นสาวเสิร์ฟของร้านไอศครีมชื่อดัง ซึ่งทำเอาเหล่าแฟนคลับมากมายต่างชื่นชมในตัวเธออย่างล้นหลาม ที่เป็นคนขยันและน่ารักเสมอมา โดยเจ้าตัวก็ได้ออกมาพูดหลังจากที่ภาพนี้กลายเป็นที่สนใจว่า เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนที่พิเศษมากไปกว่าคนอื่น ก่อนหน้านี้เธอก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ในตอนนั้นเป็นตอนที่เธอกำลังเรียนอยู่ชั้นม.ปลาย เป็นนักเรียนที่ต้องการจะหาทุนเสริมในช่วงปิดเทอม อยากลงมือทำเองหาประสบการณ์ไปพร้อมกับช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ ทั้งนี้เธอรู้สึกขอบคุณ คนที่นำรูปภาพนี้มาลงมาก เพราะเธอไม่เคยมีรูปตอนเป็นสาวเสิร์ฟเลยก็ว่าได้ และจำไม่ได้ด้วยว่าใครเป็นคนถ่ายให้ ไม่รู้ว่าค้นเจอมาจากไหน ตัวเธอเองก็ยอมรับว่าเกือบจะลืมไปแล้วด้วย ขอชื่นชมในความน่ารักความขยันของเจ้าตัวจริงๆ เรียกว่าสาวเบลล่านั้นเป็นดาราดังคนหนึ่งที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลาย